สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ คนบ้านป่าคนหลังเขามาอีกแล้วค่ะ เห็นดำๆนั่นไหมคะดำๆนู้นนะคะ เป็นภูเขาค่ะ ที่อยู่ของพี่อังนี่ก็จะรายล้อมไปด้วยภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ที่จะพูดถึงนี่ก็คือตรงหน้านี้นะคะ <laughs> ตรงหน้านี้ก็คือมะรุมค่ะ มะรุมนะคะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ ขนาดกลางแล้วก็สูงได้ 5-10 เซนติเมตรเลยค่ะ ไม่ใช่เซนติเมตรนะคะ เมตรค่ะ พี่อังพูดผิดขอโทษด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นก้านของเขานะคะ ลักษณะใบประกอบไปด้วยแบบขนนกเลยค่ะ ชนิดที่แตกเป็นย่อยๆนะคะ 3 ชั้นยาวได้ประมาณ 20-40 เซนติเมตรค่ะ เอาเรียงสลับใบย่อยยาวได้ประมาณ 1-3 เซนติเมตรค่ะ รูปไข่นะคะ ปลายใบนี้ก็จะมนๆนะคะ แล้วก็ฐานใบมนค่ะ ผิวในนี้ด้านล่างนี้จะสีอ่อนนะคะ อ่อนกว่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนเล็กๆเกาะนะคะ ส่วนดอกของเขานี่ค่ะ ดอกของเขาก็สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกตูมๆค่ะ ดอกของเขาเป็นช่อนะคะ สีขาวออกที่ซอกวงนะคะ กลีบเลี้ยงประมาณ 5 กลีบค่ะ กลีบดอกก็ประมาณ 5 กลีบค่ะ เกสรก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลดความดันนะคะ แล้วก็ต้านการเกิดเนื้องอกด้วยค่ะ ลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็แผลในกระเพาะด้วยค่ะ ป้องกันตับอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ส่วนฝักของเขานี่เป็นแท่งนะคะ ค่อนข้างกลมยาว ขั้วผลกว้างมนนะคะ ท้ายผลก็จะแหลมๆค่ะ เปลือกสีเขียว เนื้อฝักก็จะแน่นแล้วก็กรอบนะคะ สามารถที่จะเอาไปปรุงเป็นอาหารได้เยอะแยะมากมาย นอกจากสกัดเป็นสมุนไพรเป็นแคปซูลแล้วนะคะ ใบเขาดอกเขาเมล็ดเขานะคะ ถ้าไปรวมๆกันแล้วจะสุดยอดมากๆเลยค่ะ หมายถึงเป็นสมุนไพรนะคะ เอาไปตากไปคั่ว ถ้าใครไม่มีตู้อบไม่มีอะไรคั่วแบบโบราณนะคะ คั่วไฟอ่อนๆไล่ความชื้นค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่แคปซูลนะคะ หรือปั้นเป็นลูกกลอนค่ะ บดให้ละเอียดก่อนนะคะ เอาไปทำอาหารได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มนึ่ง หรือนำไปแปรรูปต่างๆ อย่างที่พี่อังบอกนะคะ แม้กระทั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผิวหนังด้วยค่ะ เขามีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อดีมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่อังก็จะมาเก็บไปเล็กๆน้อยๆกองเล็กๆ <laughs> เอาไปแกงส้มค่ะวันนี้นะคะ จริงๆประโยชน์ของเขาเยอะแยะมากมาย ยิ่งดอกนะคะ เอาไปคั่วไข่นะคะ จะยิ่งอร่อยมากๆ จะออกรสหวานๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ยอดของเขาก็ไปจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือไปแกงส้มก็ได้เหมือนกันค่ะ ใส่รวมๆกันไปนะคะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆ ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ วันนี้มารุมกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปแกงแล้วค่ะ ดอกเข้าไปคั่วไข่นะคะ